ปมที่ดินเขากระโดงซึ่งกำลังเป็นข้อพิพาทระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับกระทรวงมหาดไทยนะคะล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมย้ำที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการรถไฟแห่งประเทศไทยทำหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินอุทธรณ์คำสั่งไม่เพิกถอนเอกสารแสดงสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงโดยระบุว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาคสาม
คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเข้าได้นะครับ เสนอเข้าไปแล้วครับครับ
ซึ่งที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่ออธิบดีกรมที่ดินวินิจฉัยต่างออกมา
คือคราวที่แล้วเสนอไปหนึ่งปีแล้วก็หมดอายุ
การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ทำหนังสือไปโต้แย้งและดำเนินการเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้รับคำตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร
ภายในปี ซึ่งก็ ทางบอร์ดคณะกรรมการรถไฟแล้วก็
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยย้ำว่าที่ดินเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยอย่างแน่นอนมีการระบุรายละเอียดชัดเจน
คณะกรรมการรฟม พอดี มีการเปลี่ยนแปลง คณะกรรมการก็เลยช้าไปนิดนึง
และตนเองไม่ทราบว่าที่ดินตรงนั้น รวมไปถึงสนามแข่งรถและสนามฟุตบอล
นะครับ แต่ในขณะนี้ตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว
ตนเองไม่ทราบว่าตรงนั้นครอบคลุมไปอย่างไรและไม่ได้ดูในรายละเอียด
ก็มีการจะเสนอเรื่องเข้าครม ซึ่งก็จะอันนั้นตอนนี้ทางด้าน การรถไฟเองก็ได้มีการประชุม จะเรียกประชุมบอร์ดแล้วให้นักกฎหมายพิจารณาให้ชัดเจน น่าจะสักไม่เกินเดือนหนึ่งเสร็จแล้วก็จะดำเนินการฟ้องร้องตรงนั้น นั่นเป็นคนละประเด็นนะครับเรื่องของฟ้องร้อง ผู้บุกรุกนะครับ